ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้ฟังต่อไปครับ ขอบคุณครับ มีคนไทยหลายๆท่านเลยนะครับ ที่คิดว่าประเทศไทยนั้นไม่เคยจน ไม่เคยยากลำบากมาก่อน และก็มีอีกหลายครั้งเลยทีเดียวครับ ที่ประเทศข้างบ้านที่เขาคิดว่าประเทศไทยเรานั้นไม่เคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆในประเทศไทยเลย จึงทำให้ประเทศไทยนี้ได้เจริญพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก บอกว่าประเทศไทยไม่เคยเจอสงคราม ไม่เคยเจอวิกฤตการณ์ต่างๆที่เลวร้าย แต่มันผิดไปถนัดครับ ประเทศไทยเจอมาแล้วทุกรูปแบบ ถ้าท่านผู้ฟังได้ฟังคลิปนี้จนจบนะครับ ท่านผู้ฟังจะรู้ว่าการที่เกิดมาเป็นคนไทยนั้น คุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดแล้วล่ะครับ คุณรู้ไหมครับ ว่าคนไทยเป็นผู้ที่มีบุญที่สุดแล้วนะครับ ที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินทองแห่งนี้ และรู้ไหมครับ ว่าประเทศไทยของเราได้เกิดเหตุการณ์และอยู่ในสถานการณ์ที่ร้ายๆต่างๆนานาเลยนะครับ มานักต่อนักแล้ว และคุณรู้ไหมครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ประเทศไทยฟันฝ่ามาได้ และยืนยงคงความเป็นไทยอยู่ในทุกวันนี้ ว่าใครครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่เป็นผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง และไม่เคยปริปากบ่น ไม่เคยออกมาบอกว่าทำอะไรเพื่อประเทศไทยบ้าง หรือเพื่อคนไทยบ้าง และคุณรู้ไหมครับ ว่าบุคคลผู้นั้นคือใคร ผมจะขอเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่คณะราษฎรได้เอารถ2คันนะครับ ไปจับเด็กนักเรียนเป็นตัวประกัน เพื่อที่จะยึดอำนาจ และก็เปลี่ยนแปลงการปกครองได้สำเร็จในปี 2475 ครับ และในปีต่อมาก็เกิดการปฏิวัติกันเอง และจากวันนั้นคณะราษฎรก็ได้ครองอำนาจถึง 25 ปี จนถึงในปีพ.ศ. 2500 เลยนะครับ และ1ปีต่อมาหลังจากที่ยึดอำนาจ คือในปี 2476 ครับ ฝ่ายทหารของคณะราษฎรก็ได้ยึดอำนาจโดยเด็ดขาด แล้วหลังจากนั้นการเมืองไทยก็วุ่นวายจนไม่มีที่สิ้นสุดเลยทีเดียวครับ และก็ได้เกิดการทะเลาะกันเอง และไม่มีแผนทางเศรษฐกิจที่ชัดเจน แล้วก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนั้นนะครับ ก็พยายามที่จะให้ประเทศไทยได้กลายเป็นคอมมิวนิสต์ให้ได้ โดยลอกตำราของฝรั่งเศสมาทั้งดุนและไม่มีบริบทของไทยเลย และก็ขาดการวิเคราะห์ทางสังคมอีกด้วย ในเวลาต่อมานะครับ ในปี 2480 คณะผู้ก่อการนี้ก็ได้เริ่มทำลายการศึกษาโดยการปิดการศึกษามัธยมปลายของโรงเรียนต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็หาว่าเจ้าเป็นคนสร้างขึ้น จนลามไปปิดทุกโรงเรียนที่มีมัธยมปลายทั่วประเทศ ทุกจังหวัด รวมไปถึงโรงเรียนเอกชนอีกด้วยครับ นักเรียนจากต่างจังหวัดนะครับ ที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพ ก็จะต้องมาอาศัยอยู่วัดเพื่อเป็นที่พักพิงและเป็นที่กินครับ จึงได้เกิดเด็กวัดขึ้นนั่นเองล่ะครับ และการเรียนภาษาที่ 2 หรือภาษาที่ 3 หรือภาษาต่างๆนั้นนะครับ ก็ถูกทำลายลงด้วย ลองมองในมุมกลับกันนะครับ ถ้าตอนนั้นมิถูกกีดกันแบบนี้ เด็กไทยของเราก็จะพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนกับเด็กมาเลเซียนั่นแหละครับ การสอนภาษาจีนในสมัยนั้นก็ถูกห้ามอย่างโดยเด็ดขาด คนไทยจึงเสียโอกาสไปมาก และคนที่มีฐานะที่มีวิสัยทัศน์ ก็จะส่งลูกๆไปเรียนที่ฮ่องกง ที่ปีนังบ้าง ที่ไต้หวันบ้าง แล้วก็ได้ดีกันมากๆ และต่อมาก็มีบทบาทเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ในการสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศในเวลาต่อมา และเรื่องราวที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแบบคร่าวๆนี้นะครับ มันเกิดจากการขาดวิสัยทัศน์ของผู้นำล้วนๆในสมัยนั้นนั่นเองล่ะครับ นักเรียนทุนที่ส่งไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ ครั้งในรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 เป็นจำนวน 536 คน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ทำงาน และก็ถูกจับไปขังที่เกาะต่างๆบ้าง และดิกชันนารีภาษาอังกฤษเล่มแรกก็ได้ถูกเขียนขึ้นในคุกครับ แล้วก็ลักลอบนำออกมาตีพิมพ์ และกำลังคนที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างชาติ ก็ได้ถูกทำลายลง และประเทศไทยก็ถูกทำลายไปด้วย ซึ่งระยะเวลา 25 ปีนั้นที่คณะราษฎรปกครองประเทศ จึงเป็นการทำลายประเทศให้พังลงได้จริงๆนะครับ และจากเวลานั้นตราบจนถึงทุกวันนี้ เราก็ยังมีปัญหานะครับ เรื่องเอกสารสิทธิ์ที่ดิน การวางผังเมือง การพัฒนาวิทยาศาสตร์ การศึกษา ภาษาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ โรงเรียนถูกทำลาย ประวัติจังหวัดต่างๆ ชุมชนก็ถูกทำลายไปด้วย และการทำลายคนนั้นคือการทำลายผู้ที่จะสร้างประวัติศาสตร์ กับการทำลายโรงเรียนก็คือการทำลายประเทศนั่นเองล่ะครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ อำนาจของคณะราษฎรนั้นก็ตกอยู่ในมือของผู้นำด้านทหารที่สนใจแต่การปลุกระดม การบริหารแบบนาซีและมุสโสลินีครับ แต่ก็ไม่มีความรู้เรื่องสถานการณ์ของโลกอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ ซึ่งผ่านไป 8 ปี หลังจากที่ยึดอำนาจและเปลี่ยนแปลงการปกครอง พวกเขาเหล่านั้นก็นำประเทศเข้าทำสงครามกับอินโดจีนของฝรั่งเศส โดยการสนับสนุนของญี่ปุ่น ซึ่งสงครามอินโดจีนนั้นนะครับ ที่ไทยเรารบกับฝรั่งเศสนักล่าอาณานิคมนั้น ก็ได้เกิดขึ้นในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2483 จนมาสิ้นสุดในวันที่ 9 พฤษภาคม 2484 ครับ ซึ่งไทยเราก็ได้เสียเรือรบทั้ง 3 ลำที่มีอยู่ นั่นก็คือเรือหลวงชลบุรี เรือหลวงสงขลา และเรือหลวงธนบุรี ที่ยุทธนาวีเกาะช้างครับ และก็เป็นต้นเหตุหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำให้เราไม่มีกำลังที่จะสู้ที่เพียงพอ เพื่อต่อต้านการยกพลขึ้นบกของญี่ปุ่นในเวลาต่อมานั่นเอง และผ่านไป 9 ปีหลังจากที่ยึดอำนาจและเปลี่ยนแปลงการปกครอง และ 7 เดือนเต็มๆหลังจากที่จบสงครามอินโดจีนไปนะครับ ก็ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปีพ.ศ. 2484 ที่ไทยเราได้ถูกยกพลขึ้นบกแบบกระทันหันเลยทีเดียวครับ หลายทิศทางเมื่อในวันที่ 8 ธันวาคม 2484 ครับ และประเทศไทยนั้นก็ได้ประกาศเข้าข้างกับญี่ปุ่น ซึ่งคิดว่าญี่ปุ่นกับเยอรมันจะชนะสงคราม ซึ่งถือว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับในการอ่านเกมสงคราม เพราะไม่ได้คำนวณถึงขบวนการกู้เอกราชอินเดียและอเมริกาครับ ต่อมาในปี 2485 ก็ได้เกิดน้ำท่วมใหญ่ที่กรุงเทพและทั่วภาคกลาง ก็เนื่องมาจากไม่มีเขื่อน ไม่มีฝายกั้นน้ำ และจากที่น้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้นั้นนะครับ ก็ได้เกิดการขาดแคลนอาหารของใช้ และเดือดร้อนกันทั้งประเทศเลยทีเดียวครับ แล้วก็ต้องเอาข้าวสารมาแจกจ่ายให้กับประชาชน และเนื่องด้วยผลของสงคราม ก็ทำให้ไทยนั้นไม่มีเวลาที่จะพัฒนาอะไรได้เลยครับ และในช่วงสงครามนั้น คนไทยอดอยากเป็นอย่างมาก เพราะเงินของไทยจะใช้แลกกับชาวโลกไม่ได้ ไม่มีข้าวของเข้ามาขายในประเทศ ไม่มีเสื้อผ้า ถึงขนาดที่เราทำสบู่ใช้เอง ซึ่งทำมาจากขี้เถ้าเลยทีเดียวนะครับ และก็มีเพียงอาชีพกักตุนเท่านั้นครับ ที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจใหม่ และเกิดนายทุนไทย ที่ต่อมาก็เข้ายึดธนาคารอย่างที่เราได้ทราบกันนั่นแหละครับ และในปีพ.ศ. 2487 ถึง 2488 กรุงเทพก็ได้ถูกทิ้งระเบิดโดยเครื่องบินราวๆ 2,500 ลำเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็ทำให้สะพานพุทธ ซึ่งเป็นสะพานเดียวที่เชื่อมต่อกรุงเทพกับธนบุรีได้พังเสียหายไป แล้วก็ได้มีการซ่อมและก็เปิดใช้การได้ในปีพ.ศ. 2493 ครับ และในครั้งนั้นสถานีรถไฟก็พังเสียหายทั้งหมด ตั้งแต่หัวลำโพง ธนบุรี บางซื่อ ซึ่งเสียหายทุกแห่งเลยทีเดียวครับ รวมไปถึงทางรถไฟไปพม่าด้วย โรงไฟฟ้าวัดเลียบก็ถูกระเบิดทำลายทำให้ไม่มีไฟฟ้าใช้กัน ซึ่งก็เรียกได้ว่า ระบบสาธารณูปโภค การขนส่งพังหมด เรือก็จมไปอีกร่วมร้อยลำ เครื่องบินของไทยปลอดภัยเพราะข้าศึกมองไม่เห็น เพราะเราโดนทิ้งระเบิดอยู่ข้างเดียวนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าปืนปตอของเรา หรือปืนต่อสู้อากาศยานของไทยนั้น ยิงไม่ถึงเครื่องบินเหล่านั้นครับที่มาทิ้งระเบิด ต่อมาในสงครามครั้งนี้ก็ได้จบลงในปีพ.ศ. 2488 ซึ่งญี่ปุ่นยอมแพ้และไทยก็แพ้ไปด้วย แต่ไทยเรานั้นก็ได้มีการพลิกแพลงครับ จากผู้ที่แพ้สงครามให้กลายมาเป็นฝ่ายที่ชนะสงครามได้แบบเทพๆเลยทีเดียวครับ ซึ่งคลิปที่เราทำการพลิกแพลงชนะสงครามนั้น ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้วหลายคลิปด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแนบลิงก์เอาไว้เผื่อท่านใดสนใจจะเข้าไปฟัง เพื่อจะได้อรรถรสเพิ่มมากขึ้นนั่นเองแหละครับ แล้วเราก็ต้องทำสัญญากับออสเตรเลีย อังกฤษ ฝรั่งเศส เพื่อจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามด้วย หลังจากนั้นก็เป็นช่วงเวลาซ่อมแซมเศรษฐกิจ และก็จ่ายหนี้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับ ซึ่งหนี้สงครามนั้นมันเยอะมากๆเลยทีเดียว และก็ทำให้ไทยจะต้องจ่ายข้าวให้กับอังกฤษถึง 3 ล้านตัน และก็ได้มีสัญญาห้ามขุดคอคอดกระอีกด้วยล่ะครับ ค่าเงินของไทยก็อ่อนค่าลงเป็นอย่างมาก และประเทศไทยก็ไม่มีรายได้ และเมื่อเทียบกับครั้งในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งเงินบาทของไทยก็เท่ากับ 1 ปอนด์สเตอร์ลิงเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าก่อนปีพ.ศ. 2500 ประเทศไทยจนเป็นอย่างมาก แร้นแค้น ไม่มีถนน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา ไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีหมอ พยาบาล ไม่มีโรงเรียน คือว่าโรงเรียนนั้นก็มีอยู่เป็นบางที่ครับ แต่คนส่วนใหญ่อาศัยกระต๊อบหลังคามุงจาก และก็มีปัญหาว่าข้าวจะไม่พอกิน ไก่และหมูก็เป็นของหายาก นั่นก็เพราะว่าไทยเราก็ต้องใช้หนี้กันอย่างยาวนานนั่นเองครับ จากปีพ.ศ. 2475 ถึง 2500 ประเทศไทยของเราไม่มีประวัติศาสตร์ความก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจ และที่จะมีก็เพียงแค่ประวัติของบุคคลว่าใครทะเลาะกับใคร ซึ่งประเทศไทยนั้นได้เสียเวลาและเสียโอกาสเป็นอย่างมาก ที่ยุ่งอยู่กับการชำระหนี้ต่างชาตินั่นเองแหละครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. 2489 ซึ่งอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากคนในรัฐบาล ที่บ้างก็มีแนวคิดแบบฮิตเลอร์ บ้างก็มีแนวคิดแบบบอลเชวิก ซึ่งทรัพย์สิน เช่นที่ดินของพระมหากษัตริย์ แนวรอบวังสวนจิต สามเสน ศาลาแดง สีลม ก็ถูกเอาไปขายแบ่งกันด้วย สถิติในปี 2503 ที่ฝรั่งมาสำรวจให้จาก UN Escape ว่าประเทศไทยนั้นมีรายได้ต่อหัวต่ำที่สุดในเอเชียครับ ซึ่งต่ำกว่ามาเลเซียถึง 4 เท่า ต่ำกว่าเวียดนาม กัมพูชา ลาว พม่า อินเดีย ฟิลิปปินส์ ซึ่งในเวลานั้นนะครับ คนไทยเรามีรายได้แค่ 2,000 บาทต่อคนต่อปี ซึ่งต่ำกว่าญี่ปุ่นถึง 8 เท่าเลยทีเดียวครับ รัชกาลที่ 9 ในหลวงของเรานะครับทรงพลิกฟื้นสถานะของไทยกับต่างประเทศ และสถานการณ์ในยุคนั้น ก็คือไทยต้องการมิตรประเทศเพื่อมาป้องกันอันตรายจากภัยคุกคามรอบบ้าน ไทยต้องการเงินเพื่อมาลงทุนสร้างถนน น้ำ ไฟฟ้า เขื่อนกันน้ำท่วม การศึกษา โรงพยาบาล ไทยต้องการให้มีการลงทุนสร้างอุตสาหกรรมและการบริการ ขยายการเกษตร และสร้างงานให้คนไทยครับ และประเทศไทยนั้นเราก็ต้องการยอมรับนับถือจากต่างชาติ เพื่อให้คนลืมสงครามโลกครั้งที่สอง และไทยก็ต้องการพัฒนาให้เท่าเทียมกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองล่ะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จประพาสประเทศตะวันตก 14 ประเทศ ซึ่งก็ได้ใช้เวลา 6 เดือนเต็มๆ พร้อมกับพระราชินีนาถ แล้วก็มีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช ซึ่งก็เป็นแม่กองจัดการ ท่านผู้นี้เป็นแม่กองจัดการการเสด็จต่างจังหวัดด้วย ซึ่งก็เป็นโชคดีของคนไทยเลยทีเดียวนะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงตรัสได้หลายภาษาได้เป็นอย่างดีครับ ทั้งภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน และก็เข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็ทรงวิตตี้แบบฝรั่ง ทั้งความสง่างาม ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่แพ้ใครในโลก ทรงน่าเกรงขามแต่นุ่มนวลและก็เป็นมิตร ซึ่งก็ไม่มีคนไทยคนไหนที่จะทำได้ขนาดนั้น การที่ทรงศึกษาที่สวิสนั้น คนยุโรปและอเมริกาถือว่าเป็นสุดยอดแห่งอารยธรรม เป็นสังคมที่สร้างคนที่เข้าใจอารยธรรมที่หลากหลาย ทั้งสองพระองค์มีบุคลิกภาพที่เป็นที่ชื่นชมของผู้คนในประเทศ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นั้นก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระราชินีที่สวยที่สุดในโลก แล้วก็ได้มีพระรูปถ่ายลงปกหนังสือพิมพ์ และก็ออกทีวีกันมากมายเลยทีเดียวด้วยครับ ทั้งสองพระองค์นั้นทรงเป็นนักการต่างประเทศ และนักการทูตที่ยอดเยี่ยมมากที่สุด ทรงมีพระโนบิลิตี้เป็นอย่างมาก การเสด็จเยือนในที่ต่างๆนั้น จึงได้ความเคารพนับถือจากประมุขประเทศ หัวหน้ารัฐบาล รัฐบาลต่างประเทศ และที่สำคัญนะครับ ประชาชนของประเทศนั้นๆ ก็ได้ออกมารอต้อนรับกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็เป็นการต้อนรับที่ใหญ่โตมากๆ และข่าวนั้นก็ได้กระจายออกไปจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ ในยุคนั้นสถาบันกษัตริย์ในยุโรปสูงส่งมาก นี่เป็นคุณต่อประเทศไทยที่มีสถาบันกษัตริย์ครับ จากการเสด็จเยือนของสองพระองค์ ต่อมาประมุขและหัวหน้ารัฐบาลเหล่านั้นก็มาเยือนประเทศไทยอีก และชื่อเสียงของประเทศไทยก็ได้ปักอย่างสง่างามบนแผนที่โลกนั่นเองครับ ต่อมาก็ทรงเสด็จเยือนประเทศในเอเชีย และเมื่อทรงได้รับมาตรฐานระดับสูงลิบลิ่วนั้น ในแถบทวีปยุโรปและอเมริกาที่รับเสด็จพระองค์ แถวประเทศในเอเชียก็ต้อนรับกันอย่างยิ่งใหญ่มาก ซึ่งเป็นเชิงที่แข่งกันนิดๆนะครับ ซึ่งคนไทยก็ภูมิใจกันอย่างสุดๆเลยทีเดียวครับ นี่คือการทูตที่ดีที่สุดของไทยในยุคโลกสองขั้ว พระองค์ท่านช่วยให้ประเทศไทยยืนถูกข้างและไม่ล้มนั่นเองล่ะครับ ประเทศไทยได้รับการยอมรับจากทั่วโลก และเรื่องที่ไทยเป็นประเทศที่แพ้สงครามโลกครั้งที่สองร่วมกับญี่ปุ่น เยอรมัน และอิตาลีนั้นก็หายไปครับ และก็มีเงินช่วยเหลือหลั่งไหลเข้ามาพร้อมกับเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำอีกด้วยครับ จากวันนั้นประเทศไทยของเราก็ได้สร้างระบบสาธารณูปโภคภายในประเทศ และพัฒนามาเรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งในยุคนั้นนะครับใช้เงิน 3,500 ล้านบาทครับ และก็มีทุนเรียนต่อเมืองนอกอีกเยอะมากมายเลยทีเดียว ตลาดการค้าก็เปิดก็ได้มีการลงทุนเข้ามามาก และตั้งแต่นั้นการท่องเที่ยวของไทยก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ จากการที่มีนักท่องเที่ยวราวๆ1 ล้านคน จนมาถึงปัจจุบันนี้ ไทยเราก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศเป็นจำนวนมาก และในปี 2566 จากต้นปีนะครับ จนถึงเดือนกันยายน ก็ได้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศเกือบ 20 ล้านคนแล้วด้วยครับ ซึ่งก็เป็นยุคของการฟื้นฟูอารยธรรม วัฒนธรรม เพื่ออวดแขกบ้านแขกเมือง และก็เผยแพร่ไปทั่วโลก และก็เป็นยุคที่ประมุขประเทศต่างๆ ได้เสด็จมาเยือนจังหวัดในประเทศไทย เช่นเชียงใหม่ครับ จนกลายเป็นเมืองระดับโลก และก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมาทำข่าวประเทศไทย และก็เผยแพร่ไปทั่วโลกอีกด้วยล่ะครับ เราจึงภูมิใจเป็นอย่างมากที่พระประมุขของเราทรงฉลาดเยี่ยมยอดเปี่ยมไปด้วยความสามารถ และวันนี้สมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงเป็นพระราชินีที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดของโลกอีกด้วยนะครับ และความลับที่ไทยมีความสัมพันธ์ที่ดี ก็ได้เกิดอาเซียน 10 ประเทศที่มั่นคงมายาวนาน ก็เพราะในหลวงของเรานี่แหละครับ ซึ่งในทางประเทศจีนก็ได้บอกว่า ทรงเป็นผู้สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสองแผ่นดิน พระจักรพรรดิของญี่ปุ่นก็ได้ใกล้ชิดกับพระราชวงศ์ไทยเป็นอย่างมาก การลงทุนของญี่ปุ่นจึงเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมาก ประธานบริษัทใหญ่ๆของญี่ปุ่นก็ตัดสินใจลงทุนในทันทีหลังจากที่ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวครับ ซึ่งพระองค์นั้นก็ทรงปิดทองหลังพระให้คนไทยอย่างมากมายจริงๆครับ และผู้ที่กระทำการชั่วร้ายให้สถาบันเสียหาย นั่นก็คือการทำลายชาติที่เห็นทำกันมาหลายปีแล้ว และการกราบขออภัยโทษพระองค์ท่านก็น่าจะถูกต้องนะครับ แต่ความเสียหายต่อประเทศและประชาชนจะเอาคืนกลับมาไม่ได้แล้ว แต่ที่น่าประหลาดก็คือทั้งสองพระองค์นั้นไม่เคยพูดว่าทรงทำอะไรให้กับประเทศอย่างมากมายมหาศาลขนาดไหน ทรงปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 กับการต่างประเทศ ซึ่งก็เป็นบุญเป็นวาสนาของคนไทยแล้วนะครับ ที่ได้มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงรักประชาชนของพระองค์ อย่างไม่มีที่ใดในโลกที่จะเหมือนได้เลยครับ และในสถานการณ์ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อมีนักข่าวชาวต่างชาติได้ถามในหลวงว่าทำไมพระองค์จึงไม่ค่อยยิ้ม พระองค์ก็ทรงชี้ไปที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วก็บอกว่า That is my smile ซึ่งก็แปลว่า นั่นไงรอยยิ้มของฉัน และจากคำที่ตรัสนั้น รอยยิ้มนั้นก็เป็นรอยยิ้มที่สวยที่สุดตลอดกาลจนมาถึงปัจจุบันนั่นเองล่ะครับ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านพ้นมานานแล้วนะครับ มันอาจจะทำให้ใครหลายๆ คนต้องเจ็บปวดจากสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในครั้งอดีตกาล ซึ่งก็เกิดกับบรรพบุรุษในหลายๆ ประเทศ รวมถึงคนไทยด้วยใช่ไหมล่ะครับ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์นั้น เราเรียนรู้ไม่ใช่เพื่อให้มาเกลียดชังกันนะครับ แต่เป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในสิ่งที่ผิดพลาด และก็พร้อมที่จะแก้ไขเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆ ดังเช่นในอดีตที่ผ่านมาครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใด สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งพระบารมีของบูรพกษัตริย์ของไทยทุกพระองค์ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ